ติวสอบครูผู้ช่วยด้านตัวเลขและด้านเหตุผล สวัสดีค่ะ วันนี้มาติวสอบครูผู้ช่วย อี พี ยี่สิบสี่ เรื่องอนุกรมตอนที่สองนะคะ จงหาตัวเลขตัวถัดไป วันก่อนเราเคยทำตอนที่หนึ่งจะเป็นแบบง่าย ตอนนี้ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนะคะก็คือหลักการที่ควรเคยให้แล้วก็คือหลักการคิดถ้าดูตัวเลขเพิ่มขึ้น ถ้าตัวเลขมองแล้วตัวที่หนึ่งและตัวที่สองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเราจะใช้หลักการบวก หลักการคูณหรือยกกำลัง ใครที่ยังไม่ได้เรียนหลักการนี้ก็ไปสามารถไปดูย้อนหลังได้ใน อี พี เก้า กับ สิบ นะคะ เพื่อดูหลักการหัวในหลักการซ้ำอีกครั้ง เอาอย่างข้อนี้จะพบว่ามีห้าแล้วไปสิบไปยี่สิบแล้วยี่สิบไปสามสิบแปลว่าเพิ่มสังเกตการเพิ่ม เพิ่มก็ค่อนข้างจะเยอะก็น่าจะเป็นหลักการไม่บวกก็คูณ ถ้าส่วนใหญ่คูณจะเยอะตัวเลขเยอะอ่ะลองคูณซิข้อนี้ ข้อนี้ลองคูณก่อนนะ เพราะเห็นกระโดดนะคะ กระโดดตัวเลขค่อนข้างจะเยอะก็ลองคูณอ่ะห้าไปยี่สิบลองคูณสี่ดูซิห้าสี่ยี่สิบอ่ะใช้ได้ แต่พอตอนที่สองอ่ะยี่สิบไปสามสิบบวกไปเท่าไหร่คะ บวกไปสิบเห็นไหมผสมละ อันนี้เป็นการผสมละสามสิบไปหนึ่งร้อยยี่สิบอ้าวสังเกตว่ามันน่าจะคูณไหมลองสังเกตว่าคูณด้วยสี่ สามสิบคูณสี่เป็นร้อยยี่สิบอ่าแสดงว่ามีการคูณด้วยสี่ถัดไปก็บวกด้วยสิบสังเกตแล้วว่าคูณแล้วบวกนะคะ ข้อนี้คูณแล้วบวก คูณสี่บวกสิบคูณสี่บวกสิบตัวถัดไปก็ต้องคูณด้วยอะไรคะสี่นั่นเองอ้าวร้อยสามสิบคูณสี่ได้เท่าไหร่นั่นคือคำตอบ เป็นเท่าไหร่คะห้าร้อยยี่สิบคำตอบได้มาแล้วห้าร้อยยี่สิบได้แล้วก็คือข้อนี้เป็นสเต็ปทั้งคูณและบวกสังเกตมันจะมีการเพิ่มค่อนข้างจะมาก ตามหลักที่ควรเคยให้แล้วถ้าเพิ่มไปเรื่อยๆบวกคูณหรือยกกำลังใช้หลักนะคะแค่นี้ได้แล้วสบาย คือเรียนเรื่องอนุกรมต้องฝึกทำบ่อยๆสังเกตนะคะมันก็จะได้ ทำบ่อยๆแล้วก็ทำไปสังเกตไปนะคะมันเพราะว่าโจทย์ไม่แน่นอน โจทย์มาไม่แน่นอนเราต้องค่อยๆฝึก อ่าต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าสังเกตมันจะเพิ่มเก้าเป็นสิบหกเป็นยี่สิบเก้าเพิ่มเพิ่มก็หลักการคูณหรือ บวกคูณยกกำลังบวกคูณยกกำลังอ่ะลองบวกก่อนนะคะลองบวกก่อน บวกก่อนทุกครั้งอ่าบวกไปเท่าไหร่เจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเท่าไหร่ถึงได้ยี่สิบเก้า ก็บวกไปอีกสิบสามสังเกตการบวกมันเพิ่ม ไม่เท่ากัน เพิ่มไม่เท่ากันละ เราก็ลองสังเกตตรงนี้สเต็ปสองเขาเรียกสองชั้นโจทย์นี้สองชั้น เจ็ด บวกอีกหกตรงนี้บวกอีกหก แล้วถึงจะได้สิบสามสังเกตไปเรื่อยก่อนนะคะว่าใช้ได้ไหม อ่าลองดูก่อนนะคะ ตรงนี้เพิ่มเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า เพิ่มไปเท่าไหร่ก็มาลบกันนะคะ เพิ่มไปยี่สิบห้าตรงนี้เพิ่มไปยี่สิบห้า บวกยี่สิบห้า แล้วลองสังเกตว่า ตรงนี้ได้เท่าไหร่ สิบสามบวกอีกเท่าไหร่ได้ยี่สิบห้าอ้าวบวกสิบสองสังเกตมันจะเพิ่ม หก สองชั้นชั้นที่สอง เพิ่มหก แล้วก็เพิ่ม สิบสองนะคะ อ่าลองสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตไปเรื่อยๆ อ่าตรงนี้ลองดูว่าเพิ่มไปเท่าไหร่ แปดสิบห้าลบไปห้าสิบสี่ นะคะ เพิ่มไปสามสิบเอ็ดกันตรงนี้ แล้วมาดูชั้นที่สองนะคะว่าเพิ่มไปเท่าไหร่ อ่าจะพบว่ายี่สิบห้า เพิ่มไปอีกหกอ่าเราเริ่มได้สูตรแล้วเราเริ่มได้สูตรแล้วนะคะ ชั้นที่สองจะพบว่าเพิ่มบวกหกบวกสิบสองบวกหกอ่าชั้นที่สองต่อไปก็ต้องบวกอะไรคะสิบสองเริ่มได้สูตรแล้วเริ่มได้สูตรแล้วอันนี้ก็เพิ่มไป สิบสอง เพิ่มไปสิบสองก็สามสิบเอ็ดบวกกับสิบสอง แปลว่าชั้นนี้เพิ่มไป เท่าไหร่คะ สามสิบเอ็ดบวกสิบสองเป็นสี่สิบสาม เห็นไหมคะเราต้องค่อยๆสังเกต เพราะฉะนั้นข้างล่าง บวกหกบวกสิบสองบวกหกบวกสิบสองต่อไปก็ต้องเป็นบวกอะไรคะ บวกหก เริ่มจะได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้น สี่สิบสาม บวก หก ก็จะเป็น สี่สิบเก้า แสดงว่าคำตอบของเราก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกกับ สี่สิบเก้า ลองบวกดูซิว่าได้เท่าไหร่ เป็นเจ็ด เป็นเจ็ดนะคะ คำตอบได้มาแล้วเป็น หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเจ็ด ตัวถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นโจทย์ที่ เป็นอนุกรมแบบซับซ้อนขึ้นมาจาก คราวที่แล้ว อี พี เก้า กับ อี พี สิบ เป็นแบบ ง่ายนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตไปเรื่อยๆ ต้องฝึกทำบ่อยๆตรงนี้นะคะ ว่ามันจะเพิ่มลดเพิ่มลดอ่าก็สังเกตเป็นสองชั้น ข้อนี้สองชั้นเนี่ยจะมองออก อ่าไปข้อหนึ่งร้อย สามสิบหกอ่าดูตัวเลขเก้า สิบห้า ยี่สิบสี่ เพิ่มเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ สังเกตด้วยการเพิ่มเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ดูที่วันนี้เพิ่มยังไง ลองดูที่เก้า ลองดูชั้นแรกก่อน เก้า บวกอีกเท่าไหร่คะ บวกอีกหกอ่า ลองดูซิบวกอีกเท่าไหร่ สิบห้า บวกอีกเท่าไหร่คะ บวกอีกเก้าคือแล้วแต่นะ บางข้อทำได้หลายแบบ บวกอีกเก้า ได้ยี่สิบสี่ อันนี้บวกอีกเท่าไหร่คะ สามสิบเก้า ลบยี่สิบสี่ ถูกไหมคะ อ่า เพิ่มไปสิบห้า อ่า ให้สังเกตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ อ่า หรือมองอีกแง่หนึ่ง อ่า ควรมองอีกแบบหนึ่งก็ได้ แล้วแต่นะคะ คือข้อเดียวได้หลายแบบ อันนี้มองแล้วมันเพิ่มไม่เท่ากัน เราก็ลองมองอีกแบบหนึ่ง ลองมองสังเกตว่า สองตัวนี้ ถ้าบวกกันมันได้เท่าไหร่ เก้า บวก สิบห้า อ้าว มันได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ เป็นตัวถัดไป เห็นไหมดูอีกแบบนึง เก้า บวก สิบห้า คือสองตัวหน้าบวกเป็นตัวที่สาม ต่อไปลองมองอีกว่าใช้ได้ไหมวิธีนี้ ตัวที่สองบวกกับตัวที่สาม ก็เป็นเท่าไหร่ อ่า ได้เลย เป็นตัวถัดไป ใช้หลักการบวกและได้ตัวถัดไป ต่อไป ยี่ สิบสี่บวกกับสามสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ หกสิบสามอ่าใช้ได้แล้ววิธีสูตรนี้ใช้ได้แล้ว ต่อไปสองตัวนี้บวกกันตัวติดกันบวกกันได้ตัวถัดไปนะคะ ข้อนี้ก็เป็นสามสิบเก้า บวกกับหกสิบสาม เป็นหนึ่งร้อยสอง นะคะ ข้อนี้ได้คำตอบแล้วอ่าแบบบวกข้อนี้บวกสองตัวได้ตัวที่สาม สองตัวได้ตัวหนึ่งตัวถัดไปนะคะ อ่าได้แล้วข้อนี้แล้วแต่มองคือข้อบางข้อคิดได้หลายแบบอ่าได้แต่นะคะ ข้อนี้คิดอย่างนี้ง่ายกว่าอ้าวหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดอ่ามีเจ็ดมีสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดอ่ามีซ้ำ แล้วก็มีแปดลดลง ถ้าเพิ่มลดควรเคยให้แล้วเพิ่มลดลดเพิ่ม ส่วนใหญ่แล้วมันจะกระโดดข้าม ก็ไม่แน่นอนนะคะแต่ส่วนใหญ่จะกระโดดอ่าลองมองกระโดดกระโดดหนึ่งตัว เว้นหนึ่งตัวหรือเว้นสองก็มีนะคะอันนี้ลองดูเว้นตัวเดียวดูที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ปั๊บ บวกอีกสี่ได้สิบเอ็ดอ่าลองดูว่าใช้ได้ไหมอ่าได้แล้วนี่บวกอีกสี่ สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้าอ้าวใช้ได้เว้นตัวหนึ่งเขาเรียกเว้นตัวหนึ่ง ปั๊บ สิบห้าก็บวกอีกสี่ได้เท่าไหร่คะข้อนี้ตอบแล้วสิบเก้า เห็นไหมคะ คือบางข้อมันง่ายทีนี้ลองทดลองข้างบนที่เผื่อมันโจทย์มันไม่ถามข้างล่างไปถามข้างบน สิบเอ็ดก็ลดลงสาม อันนี้ลดลงสามเผื่อโจทย์ไปถามตัวที่ถัดไปนะคะเราก็ได้แนว อ่าโอเคข้อนี้ตอบสิบเก้าง่ายนะคะ อ่าทีนี้นะข้อหนึ่งร้อยสามสิบแปดสังเกตโจทย์เขาจะให้มา หลายหลายจำนวน ถ้าหลายหลายจำนวนส่วนใหญ่จะกระโดด และสังเกตตัวเลข เห็นไหมคะเพิ่มเพิ่มแล้วมาลด ลดลดแล้วมาเพิ่ม แปลว่ามีโอกาสกระโดดมากถ้ายิ่งโจทย์ให้มาหลายตัวกระโดดแน่นอน นั่นคือข้อสังเกตไปเรื่อยๆอ่าลองดูที่ เจ็ดไปกระโดดตัวดูซิกระโดดตัวอ้าว เพิ่มลดอ่าเพิ่มลดไม่เท่ากันละเพิ่มลดไม่เท่ากันลองกระโดดสองซิ ลองกระโดดสองซิอ้าวปื๊ดไปนี่ปั๊บบวกอีกสอง อ่าเริ่มสังเกตละ เฮ้ยนี่เลขอะไรเออทำไมบวกเป็นเท่าไหร่นี่เออลองดูสิอ่าลองดูก่อน เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกอีก สี่อ่าเริ่มได้สูตรแล้วเริ่มได้สูตรแล้ว สองเพิ่มเป็นสี่อ่าลองดูข้อนี้อะไรคะ ก็น่าจะเพิ่มไปเลยคำตอบได้เลยอ่าสองสี่หก ปึ๊บได้แล้วคำตอบข้อนี้จะเป็น สิบเก้าค่ะ กระโดดสองข้ามสองตัว ข้ามสองตัวนะคะ ได้แล้วข้อนี้ อ่าเดี๋ยวครูลองตรวจเผื่อไปดูข้างบนนิดนึงว่าอันนี้เป็นความรู้เสริมนะคะจริงๆเราตอบแล้ว ทดลองไปตัว ตัวกระโดดสองตัวเผื่อไปเขาถามตัว เผื่อเขาถามตัวข้างบนเราจะได้อ๋อลบไปสี่ ลบไปสี่ แล้วลบไปสามอีกตัวก็ลบไปสองถ้าเขาถามอีกถัดตัวถัดไปนะคะอ่าได้แนวไปแต่ข้อข้อนี้คลิกข้างล่างก็จบเลย อ่าไปข้อหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเก้าสังเกตมีสิบเอ็ดและไปสิบหกเพิ่มเพิ่มแล้วลดลดแล้วเพิ่มอ้าวแล้วตัวนี้ลดลงมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้มีโอกาสข้ามตัวหรือไม่ก็ใช้หลักอื่นๆนะคะแต่ละข้อไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองทดลองดูก่อน อ่ะลองดูนี้เพิ่มไปเท่าไหร่ บวกไปห้า บวกไปห้าอ่ะอันนี้ลองดูนะคะเอาลดลงไปเท่าไหร่ ลบไป สังเกต บวกห้าลดสี่ บวกอีกเท่าไหร่ บวกอีกเท่าไหร่คะ บวกอีกเก้า สังเกตอะไรไหมคะสังเกตอะไรไหมคะ มันจะมีบวกลบบวกอ่าบวกลบบวกแล้วอันนี้อะไรเอ่ยลบอะไรสังเกตลบอะไรเห็นไหมคะลบอะไร ลบไปเท่าไหร่ได้แปด ก็เอายี่สิบเอ็ดลบแปดนะคะ ก็ติดลบอ่าสรุปว่า ตัวที่เราจะทำมันมีการเพิ่มบวก บวกแล้วก็ลบ บวกแล้วก็ลบ สังเกตว่ายังไงคะตรงนี้สังเกตว่าอะไร ตรงนี้เป็นห้าเอาแต่ตัวเลขนะคะเอาแต่ตัวเลขลบไปเก้า ตรงนี้มาจากอะไร ตัวเลขนี้มาจาก เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่อ่าปั๊บ แสดงว่าอะไรคะ ตัวถัดไปตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกอะไร บวกแน่นอนแล้วเพราะบวกลบบวกลบสลับ บวกอะไรคะก็เอาเก้าบวกสิบสามเอาแต่ตัวเลขนะคะเอาแต่ตัวเลข ก็ได้เท่าไหร่เก้าบวกสิบสามก็จะเป็นยี่สิบสองแปลว่าเพิ่มไปยี่สิบสองข้อนี้จะกลายเป็น สามสิบอ่าเราต้องสังเกตไปเรื่อยๆอ่าโอเคนะคะ ได้แล้วต่อไปข้อหนึ่งร้อยสี่สิบ สังเกตโอ้โหตัวเลขกระโดดสูง เพิ่มแต่เพิ่มแบบ แบบมากร้อยเป็นหลักร้อยไปกระโดดเป็นหลักพัน แปลว่าแนวโน้มมีการยกกำลัง อ่าทดลองก่อนนะคะทดลองก่อน หนึ่งร้อยก็มาจากสิบกำลังสอง สิบคูณสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อยสิบสอง ห้าร้อยสิบสองอ่ะลองดูก่อนนะคะเอาเลขอะไรหารลงตัวบ้าง ลองดูเอาเลขแปดนะคะ แปดหกสี่สิบแปด แปดหกสี่สิบแปด สามสิบสอง แปดสี่ แปดแปดหกสิบสี่อ่าแปลว่าแปดกำลังสาม เริ่มสังเกตด้วยนะคะดูฐานลดลง ฐานเลขสิบแล้วมาฐาน แปดแต่ข้างบนเพิ่มยกกำเลขชี้กำลังเพิ่ม ปั๊บ ทดลองว่าสิบแล้วมาแปดเรามาหกนะคะเรามาหก หกกำลังสี่ได้ไหมหกกำลังสี่ตัวถัดไปหก ถ้าหกกำลังสี่ แปลว่าหกคูณสี่ตัวหกกำลังสี่ทดลองก่อนนะคะคูณเป็นคู่หกหกสามสิบหก เอาสามสิบหกคูณกับสามสิบหกนะคะสามสิบหกคูณสามสิบหก สามสิบหกคูณสามสิบหก สามสิบหกคูณสามสิบหกหรือยกกำลังอ่ะเดี๋ยวครูสอนวิธีลัดให้เลย สามสิบหก หก หก สามสิบหก สาม สาม เก้ายกกำลังทีละตัว สองคูณสามคูณหก หก หก สามสิบหกนะคะ ลองบวกกันดูสิได้ไหม อ่าถูกต้องแปลว่าหกกำลังสี่ หกกำลังสี่ นะคะหกกำลังสี่ ได้แล้ว แปลว่าข้อนี้เราก็ได้แล้วตัวถัดไปไม่ต้องคิดแล้วนะคะเราซ้อมดูคิดก่อนว่าโอเค แนวนี้ใช้ได้ไหมต่อไปก็รู้แล้วว่า ฐานเลขยกกำลังลดลงสิบ แปด หกก็เหลืออะไรคะตัวถัดไปก็สี่ค่ะ สี่กำลังห้า ตัวถัดไปที่จะตอบก็ต้องลดลงเป็นสองกำลังหก เลขชี้เพิ่มเลขชี้เพิ่มสังเกตเลขชี้มันจะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง อ้าวเพราะฉะนั้นสรุปข้อนี้ได้มาแล้วว่า สองกำลังหกแปลว่ายังไงสองกำลังหก ก็คือสองคูณหกตัวสองคูณหกตัวเราคิดแค่ครึ่งหนึ่งพอนะคะวิธีคิด ลัดก็คือคิดแค่สาม หกเลขชี้หกคือมีสองหกตัวเอาคิดแค่ครึ่งของหกก็คือสามตัว สองคูณสามตัว ก็คือสองกำลังสามแค่สามตัวพอ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด ก็ทบกันเป็นแปด แปด หก สิบสี่เลยนะคะ ข้อนี้ตอบหกสิบสี่เลยค่ะ อ่าเสร็จละ โอเคไหมคะอ่าทดไว้เดี๋ยวเอาไว้ดู ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อ่ามีสิบมีเก้า สิบเอ็ดกระโดดขึ้นเยอะเลยแล้วก็ลงสี่สิบสองแล้วกระโดดขึ้นไปอีกแล้วลงอีก เพิ่มลดเพิ่มลดแต่ตอนลดลดไม่เยอะตอนเพิ่มช่วงแรกสิบเป็นเก้า สิบเอ็ดเพิ่มเยอะหน่อย อ่าเดี๋ยวลองดูซิว่าไปทางไหนได้บ้างข้อนี้ ทดทดลองนะคะอันนี้มันไม่แน่นอนนะคะแต่ต้องสังเกตอ่าลองดูซิสิบไป ลองเพิ่มแบบบวกก่อนแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็คูณเลยค่ะ อ่าลองเพิ่มเป็นเท่าไหร่สิบไปเก้า สิบเอ็ดก็ไปแปดสิบเอ็ด ต่อไปฝั่งนี้ลดลงมาเท่าไหร่ลดลงมาเท่าไหร่ อ่าลองดูเอาเก้าสิบเอ็ดลบไปสี่สิบสองนะคะ สี่สิบเก้าแต่ลดลงมาสี่สิบเก้าสังเกตเลขสี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ดมันเริ่มได้แล้วเริ่มได้สูตรแล้วเริ่มได้สูตรแล้ว ก็คืออะไรคะเริ่มได้สูตรแล้วสูตรคืออะไรคะ แปดสิบเอ็ดเอาแต่ตัวเลขนะคะควรเอาแต่ตัวเลขไม่เอาเครื่องหมายมานะ สี่สิบเก้าเอาแต่ตัวเลขเจ็ดกำลังสองเครื่องหมายควรไม่เอามานะคะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเอาเริ่มได้แนวแล้วเริ่มได้แนวแล้ว เก้า เจ็ดเลขคี่เลขคี่ก็คือตัวถัดไปก็คือห้า ลองดูซิได้ไหมตามสเต็ปของเราได้ไหม แต่ต้องบวกลบบวกอันนี้บวกอีกยี่สิบห้าตรงไหม สังเกตนะคะเครื่องหมายบวกลบ บวกแล้วหน้าตรงนี้ลบตั้งวางได้เลยเต็มตัวบวกลบบวกแล้ว อ่าข้อนี้ได้อะไรเอ่ยข้อนี้ได้อะไรเอ่ย บวกได้ตรงไหมต้องเช็คก่อน สี่สิบสอง บวก ยี่สิบห้า เป็น หกสิบเจ็ด อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ถูกต้องแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นวางแผนได้แล้วว่ามันต้องเป็น สามกำลังอะไรคะ สอง อ่า สามกำลังสองได้แน่นอนแล้วก็ลองวางแล้วว่า มันเป็นเลขคี่กำลังสอง สามกำลังสองเป็นอะไรคะ เก้า แปลว่านี้ต้องลงมาเก้า ลงมาเก้า อ่า ลองลงมาเก้าสิ ตรงไหมคะ หกสิบเจ็ด ลบไปเก้า เหลือ ห้าสิบแปด อ้าว ได้เลย ตัวถัดไปต้องเพิ่มค่ะ เพิ่มบวกอีกเท่าไหร่ เอาก็มาดู บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ ก็มีต้องเหลือหนึ่งแล้ว ทีนี้หนึ่งกำลังสองก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง สรุปว่า ห้าสิบแปด บวกอีกหนึ่ง ข้อนี้ตอบเป็น ห้าสิบเก้า อ้าว เห็นไหมคะ ง่าย ถ้ามีการดูบ่อยๆนะคะ ต้องซ้อมนะคะ ตรงนี้ต้องซ้อม เพราะโจทย์มาไม่แน่นอน โจทย์มาไม่แน่นอน ต้องค่อยๆดู อ่า โอเค วันนี้ได้ไปกี่ข้อแล้วนี่ ดูไหมคะ อ่า เยอะเลย วันนี้ได้เยอะเลย โอเคนะคะ อ่า ได้ไปเยอะเลย อ่า ควรดูที่ ทบทวนดูที่ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ได้สิบเก้า นี่ก็สิบเก้า ถูกต้องนะคะ อ่า โอเค ดูไปว่ามีแนว วันนี้มีแนวที่อะไรคะ กระโดดข้าม ตัวหนึ่งตัว สองตัว หรือเพิ่มแบบบวกและลบบวกลบ เห็นไหมคะวันนี้ แล้วก็เพิ่มแบบยกกำลัง สังเกต วันนี้มีเพิ่มหลายแบบให้นะคะ อันนี้เพิ่มแบบบวกลบ แต่เพิ่มแบบยกกำลังด้วยข้อสุดท้าย โอเคนะคะ วันนี้ได้ไป หลายข้อทีเดียว อ้าว ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเรียนรู้เข้าฟังเข้าชมนะคะ ก็ขอฝากว่าให้ช่วยกันแชร์หรือกด Subscribe เพื่อการติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แต่อย่าลืมคนที่จะสอบ เคล็ดลับความสำเร็จนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจฝึกฝนทุกวันสำเร็จแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ